นี่จ้าหอยที่เก็บมานะคะ ตีกับแช่น้ำไว้คืนนึงแล้วเนาะ ตีก็จะเอามาลวกค่ะ ลวกแล้วก็ตีว่าตีจะเฮ็ดยำเนาะจ้ะ ยำหรือว่าตำเนาะ อาจจะตำเอานะคะ จ้ะ พ่อใหญ่จะเอาเรือไปล่องอะไรค่ะ เพิ่นซื้อมาใหม่เนาะ ไอ้ใบพัดนะคะ ซุมเฮาจะเอาปู เอาไปใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ พ่อใหญ่ก็เลยเอาเรือลำใหม่มาแล้วก็ซื้ออันมาใหม่ค่ะ ใบพัดเรือ เมืองโอกุด มีหอยไหมลูก จ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง เฮาก็มาแคมปิ้งรอบสองแล้วจ้ะ รอบแรกก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ รอบนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปดูพ่อใหญ่ เรือลำนี้ก็สิใหญ่กว่าเรือลำเก่าหน่อยหนึ่งค่ะ ไหน
Flingefisk!
ฮะ
Det er sånn flat fisk her.
โอ้
Veldig flat og liten.
โอ้
Jeg ser det.
Du ser dem? Ser du klabb, ser du อันนั้น jättekänn mamma.
Mamma?
ฮะ
Har du et GoPro med sånne skjermting?
Hva er det?
Har du et GoPro med sånne skjermting?
Ikke den, den,
Nei, den.
Oi!
This one sit down, you see.
Yeah.
Because it eat poo and
This one น่าอร่อย They make soup, this one.
See?
Yeah.
Something inside.
Yeah. โอ้ย โอเค อะไร อุ้ย อันนี้สวย
สาหร่าย
สาหร่าย ที่ไหน ทำไมแม่มาให้มาเยอะ มันน้อย ได้สาหร่ายมาให้แม่จ้ะ มึงดูพี่น้อง ใหญ่กับโอกดไปตกมาจ้ะ เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดที่ดักปูเนาะ เป็นอาหารปูค่ะ
And they have different color when they eat, like กุ้ง and ปู
ได้สี่ตัวเหรอ ในตัวนึงไปไหน
Der, dine.
จ้ะ ได้ปลาเป็นล่อปูแล้วนะคะ พ่อใหญ่ใส่แต่หัวมัน You take only หัว
Huh?
You take only หัว
No, they stay in, they smell หัว but they not can eat it.
It's very nice.
Huh? You want หัว?
Yeah. Nice. I said this very nice only.
So, yeah. And we're gonna put this thing, smell very good.
Yeah. Do you
Hæ?
ดีว่ะ
Ja, ja.
ลง
This. Number two.
นี่รอบนี้เอามาสามอันเลยจ้ะ Three, one. Yes, no. โอเค ตามไม่ได้ดู
Jeg fotball.
อย่าระวังมันโดนตานะ
Hva annet går putte inn nå?
พอแล้ว พี่เก็บแม่แล้ว ใส่อ่อนเลย มาจะตำระวังมันเด้าเข้าตาโอเค ใส่เลย บีบตำตำในผืนเลยจ้ะเพราะว่า อันนี้ไม่ได้ เอาใส่เลย เอาใส่เป็นทั้งหมด
Jeg putta inn noe mer.
โอเค ใส่ไป
Putter mer.
อืม
Og
ก็โอเค แล้วก็ใส่นี่
Ja, kan jeg?
ใส่หน่อยนึงอีเกมิยะอีเกมิยะ <laughs> กะจิแซ่บเลยบัดนี้
Jeg putter inn mer.
ไม่พอแล้วพอแล้ว ก็ใส่นี่ ใส่น้ำปลา น้ำปลา พอแล้ว โอเค ใส่นี่ด้วย น้ำปลาร้าเนี่ยท่านนี่นี่วันนี้แล้วนะ โอ้ย ที่แรกว่าจะย่ำจ้ะตำเลยที่นี่
Hva?
แล้วมาใส่นี่หน่อยนึง
Ja, altså,
ใส่หน่อยเดียวไม่ต้องใส่เยอะ
Tømmer rolig, ja. Sånn, ja. Kjempefint. Når mamma sier stopp, må du stoppe.
พอแล้วพอแล้ว
Sånn, ja. Kjempebra. Sette på toppen.
โอเค ชิมดูก่อนมันแซ่บไหม มาชิมก่อน
Må kan jeg fortelle?
ไม่ต้องอันนั้น
Mamma maker først.
น้ำปลาหน่อยหนึ่งน้ำปลาใส่เอาใส่ใส่แม่แล้วแม่แล้วโอเค พอแล้วพอแล้วลูก
Eller mer.
พอแล้ว นี่จ้ะ
Hva er veldig bra. Her har jeg sin egen topp.
แล้วก็จะใส่นี่แรดิตแก
Nå kan jeg Litt mer.
ใส่มาใส่แรดิตแกก่อน
Skal jeg hive det?
นายนายกินเลย เออเด็ดปะใครจะกินกับมาม่าเนี่ย
Kan jeg?
ระวังมือ สีระวังมือลูก เจ็บ เจ็บ มือ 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 Finger, finger โอ้ย โอ้ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา เจ็บ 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 มา เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน
Ja. Man kan ta.
อันนี้ก่อน
Okej, alla.
เอาละ
Okej.
มา มาเยี่ยมไป เดี๋ยวชน
Jag vill inte ta med henne, men jag vill ta min.
โอเค เอา นุ่นละ คน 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 จ้า ของเฮาค่ะ
Sorry.
ยำ
Nej, det är sån.
อันนี้เราก็จะเติมด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว
Jag ska
ร้อนนะลูก ลืมบอก ลืมบอก สวัสดีค่ะ มาจ้า มา กินนำตีค่ะ
Mamma, her er veldig godt.
Veldig godt เหรอ เออ ก็กินเลย
Med løk.
โอเค ตีได้ยำจ้ะพี่น้อง มนุษย์ อันนี้ เอาอันนี้ให้มาม่าด้วย ขนมจีน ไม่เอา ไม่เอา ไม่เป็นลิง กินดีๆ ลูก กินดีๆ อะไรล่ะ
Ja, la meg ikke hopp.
Ikke hopp.
Bara knula lite fort om jag måste ta hit någonting väldigt hårt.
มาเด้อจ้า มาเด้อ หอยอันนี้ท่านนี่บ่ไข่ตัวใหญ่ทอ
Mamma!
เป่าจ้ะ เป่าเลย มองที่ตีไปเก็บจ้ะ
Salat.
สลัด
Salat? A really salad?
อืม Really salad. อร่อย อือฮะ หอยก็บ่กินสลัดจ้ะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง
Mamma? Akkurat samme.
Ja. กันเลย อร่อยมาก หวานจ่วยๆ มันสดนะจ๊ะ อันนี้วาซาบิ แม่ใหญ่ได้ปลามาแล้ว มาคั่วปลาจ้ะ
Bla, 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 bla. What?
แคมปิ้งวันนี้คนหลายหลาย อร่อยมาก คลิปนี้ก็จะมาพาพี่น้องมากินซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย